ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
หลังจากอี้เทียนฉู่มาถึงสถานที่แห่งนี้นางก็รับรู้ว่าทะเลเทพจักรวาลมีปรากฏการณ์ที่รุนแรงเกิดขึ้นเฉินเซี่ยงจึงคิดว่านางสมควรรับรู้รายละเอียดที่มากกว่ายายทวดมด ข้าไม่รู้หรอกว่ามันเป็นอย่างไรกันแน่เท่าที่รู้คือจู่ๆทะเลเทพจักรวาลก็เกิดความปั่นป่วนครั้งใหญ่วัฏจักรหลายแห่งประสบความพินาศจากความปั่นป่วนนั้น แน่นอนว่าสรรพสิ่งที่อยู่ภายใต้ทะเลเทพจักรวาลล้วนได้รับผลกระทบด้วยกันทั้งสิ้นแต่มีความเป็นไปได้ว่าสรรพสิ่งที่แข็งแกร่งจะเอาชีวิตรอดได้ อี้เทียนฉู่กล่าว ท่านไม่รู้ต้นเหตุของการสูญสิ้นนี้หรือ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม เขาอยากรู้ถึงสาเหตุที่ทำให้ทะเลเทพจักรวาลต้องแตกดับเพราะมันเป็นหายนะครั้งใหญ่หลวงที่ทำให้วัฏจักรจำนวนนับไม่ถ้วนเกิดความวิบัติ บางทีมันไม่ได้เป็นวาระแตกดับหรือการสูญสิ้นของทะเลเทพจักรวาลเพียงแต่ว่าวัฏจักรและสรรพสิ่งทั้งหลายเปราะบางเกินไป จึงต้องประสบหายนะจากปรากฏการณ์บางอย่างของทะเลเทพจักรวาล ไม่แน่ว่าหลังจากปรากฏการณ์นี้ผ่านพ้นทะเลเทพจักรวาลก็ยังคงอยู่ตามเดิม อี้เทียนฉู่เหม่อมองขึ้นไปบนท้องฟ้าและกล่าวว่าแม้สิ่งมีชีวิตอย่างเราเราจะมองว่าตนเองแข็งแกร่งและทรงพลังแต่ท้ายที่สุดก็ยังอ่อนแอและเปราะบาง เฉินเซี่ยงก็จมอยู่ในห้วงความคิดเช่นกันในอดีตเขาเคยอ่อนแอมากและช่วงเวลานั้นมีมนุษย์จำนวนมากต้องตกตายด้วยภัยธรรมชาติ ภายหลังเมื่อเขามีความแข็งแกร่งมากขึ้นเรื่อยๆเขาก็ไม่หวาดกลัวภัยธรรมชาติหลายๆอย่างยกตัวอย่างเช่นฟ้าผ่า แต่จะอย่างไรก็ตามเฉินเซี่ยงได้ค้นพบสัจธรรมข้อที่ว่าต่อให้มีความแข็งแกร่งมากมายสักเพียงใดเขาก็ยังเป็นเพียงสิ่งมีชีวิตเล็กๆอยู่เรื่อยไป ยกตัวอย่างเช่นปัจจุบันทะเลเทพจักรวาลอาจเกิดความผันผวนเพียงเล็กน้อยเท่านั้นทว่าวัฏจักรและสรรพสิ่งทั้งหลายอ่อนแอเกินกว่าจะต้านทานความผันผวนนั้นได้ วัฏจักรท้าพิภพไม่ได้รับผลกระทบเพราะวัฏจักรท้าพิภพไม่ได้อยู่ในระบบของทะเลเทพจักรวาล อี้เทียนฉู่กล่าวนี่คือสาเหตุที่ทำให้แดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่ปรากฏขึ้นที่นี่ดูเหมือนกลุ่มคนจากยุคโบราณจะคาดการณ์ถึงจุดจบของทะเลเทพจักรวาลได้ล่วงหน้าอีกทั้งยังรับรู้ถึงการก่อกำเนิดของวัฏจักรท้าพิภพได้อย่างรวดเร็ว คนพวกนั้นต้องการควบคุมวัฏจักรท้าพิภพใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงเม้มริมฝีปากวัฏจักรแห่งนี้พิเศษมากข้าหวังว่าพวกนั้นจะไม่วุ่นวายจนก่อให้เกิดปัญหา ข้าไม่รู้จักคนพวกนั้นพวกนั้นซ่อนตัวอยู่ที่นี่และไม่เคยมีการเคลื่อนไหวที่โลกภายนอกแต่คิดว่าก็อาจมีเหตุผลอื่นที่ทำให้พวกนั้นไม่สามารถออกไปได้อี้เทียนฉู่กล่าวในดินแดนนี้ยังมีนิกายอี้เทียนเช่นกันและเป้าหมายของข้าก็คือการตามหานิกายอี้เทียนให้พบ เฉินเซี่ยงจำได้ว่าเทียนหยวนบอกกับเขาว่าอี้เทียนเฉียนเป็นสมาชิกเพียงคนเดียวของนิกายอี้เทียนแห่งทะเลเทพจักรวาลที่ใช้แซ่สกุลอี้เทียน หากดินแดนแห่งนี้มีนิกายอี้เทียนตั้งอยู่จริงเฉินเซี่ยงก็คิดว่ามันอาจมีบุคคลแซ่สกุลอี้เทียนอยู่ไม่น้อยและบางทีอาจมีเชื้อสายปีศาจต้นกำเนิดอยู่มากมาย ปัจจุบันเฉินเซี่ยงมีเป้าหมายหลายประการอย่างเช่นการตรวจสอบว่าแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่นั้นเป็นอย่างไร มันจะเป็นภัยคุกคามต่อวัฏจักรท้าพิภพหรือไม่ นอกจากนี้เขายังต้องตามหาขุมกำลังเทียนมู่เช่นกันกับขุมกำลังร้อยบุปผา เขาคาดคิดว่าเซียวเซียงหลินและคณะผู้นำขุมกำลังร้อยบุปผาควรจะนำพาสมาชิกคนอื่นๆมาถึงแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่แล้วทั้งยังมีความเป็นไปได้ว่าอวินซือเหลียนได้มาถึงสถานที่นี้และกลับคืนสถานะผู้นำขุมกำลังเทียนมู่เรียบร้อยแล้ว เฉินเซี่ยงเจ้ารู้จักกับเผ่ามดซวนมู่ได้อย่างไร ทั้งที่เจ้าเพิ่งมาถึงที่นี่แต่เจ้ากลับมีการร่วมมือกับพวกมันได้อย่างน่าเหลือเชื่อ อี้เทียนฉู่กล่าวถาม ข้าพบกับมดฝูงนี้โดยบังเอิญ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มต้องบอกเลยว่าในวัยเด็กข้าชอบเล่นกับแมลงจำนวนมาก ดังนั้นเขาจึงเข้ากับพวกแมลงได้เป็นอย่างดีจริงสิเจ้านายท่านรู้เกี่ยวกับเผ่ามดซวนมู่ด้วยหรือ ข้าพอจะได้ยินเกี่ยวกับพวกมันมาบ้าง พวกมันเป็นแมลงโบราณและค่อนข้างมีชื่อ อี้เทียนฉู่พยักหน้าแน่นอนว่าพวกมันแข็งแกร่งอย่างที่ผู้คนมักพูดกัน มีการเล่าลือถึงมดเหล่านี้ด้วยหรือ เฉินเซี่ยงกล่าวไม่จริงไม่จังเขาไม่ต้องการพูดเรื่องยายทวดมดจึงไม่คิดจะพูดอะไรต่อประเด็น ทางด้านอี้เทียนฉู่ก็รู้ว่าเฉินเซี่ยงกำลังปกปิดบางสิ่งแต่นางไม่คิดคาดคั้นเอาความอะไร เจ้านายหากท่านตายข้าจะได้รับผลกระทบหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถาม ที่เจ้าเข้ามาช่วยเหลือข้าก็เป็นเพราะกังวลเกี่ยวกับผลกระทบในการตกตายของข้างั้นหรือ อี้เทียนฉู่ถามกลับโดยจ้องสบตากับเฉินเซี่ยง ปัจจุบันอี้เทียนฉู่กับเฉินเซี่ยงอยู่บนหลังมดบินตัวใหญ่แม้สภาพร่างของนางยังไม่กลับคืนสภาพปกติแต่ดวงตาเฉียบคมของนางสามารถทำให้เฉินเซี่ยงต้องรู้สึกประหม่าในเวลาที่สบตา แน่นอนว่าไม่ใช่ การใช้ชีวิตภายในดินแดนแห่งนี้โดยไม่มีท่านย่อมเป็นปัญหาต่อตัวข้า เฉินเซี่ยวกล่าวยิ้มยิ้มข้าเป็นนักปรุงยาโดยกำเนิดจึงไม่ถนัดในการต่อสู้และข้าหวังว่าเจ้านายจะช่วยคุ้มครองข้า อี้เทียนฉู่หลับตาลงและกล่าวด้วยน้ำเสียงเรียบเฉยว่าหากข้าตกตายลงเจ้าจะไม่ตกตายตามข้าที่เป็นเจ้านาย ท่านพูดจริงใช่หรือไม่ เฉินเซี่ยงเร่งถามแล้วมันมีผลกระทบอื่นหรือไม่ ไม่ อี้เทียนฉู่กล่าวพันธสัญญาที่ข้าทิ้งไว้ในจิตวิญญาณของเจ้ามีเงื่อนไขเพียงห้ามไม่ให้เจ้าคิดร้ายต่อข้าแน่นอนว่ามันเป็นพันธสัญญาที่ละหลวมและเจ้าสามารถแยกตัวจากข้าได้ทุกเวลา เจ้านายแล้วท่านบอกเรื่องนี้กับข้าทำไม ท่านไม่กลัวว่าข้าจะเพิกเฉยเมื่อท่านตกยากหรอกหรือ เฉินเซี่ยงจับน้ำเสียงและสีหน้าของอี้เทียนฉู่ก็ตระหนักได้ว่านางไม่ได้โกหก เมื่อครู่เจ้าพูดว่าช่วยข้าเพราะต้องการให้ข้าคุ้มครองไม่ใช่หรือ อี้เทียนฉู่กล่าวยามนี้พวกเราต้องระวังตัวให้มากเมื่อข้าหายจากอาการบาดเจ็บข้าจะไปที่นิกายอี้เทียน ขณะที่อี้เทียนฉู่กำลังพูดหน้าของนางได้ปรากฏผลึกสีน้ำเงินก่อนที่พลังงานทั้งหมดรอบๆตัวนางจะเข้าไปหลอมรวมในผลึกสีน้ำเงินนั้น เฉินเซี่ยงถือกระจกเทพ6วิถีไว้ในมือและในเวลานี้น้องสาวเสี่ยวจิงได้กล่าวขึ้นว่าพี่ใหญ่ข้าเข้าสามารถระบุหลักฐานพลัง6วิถีของนางได้แล้ว เสี่ยวจิงหลักฐานพลัง6วิถีของนางเป็นอย่างไร เฉินเซี่ยงเร่งถามอย่างให้ความสนใจ หลักฐานพลังของนางทรงพลังอย่างยิ่งวิถีทักษะและวิถีวิญญาณของนางอยู่ระดับที่120เสี่ยวจิงกล่าวนางสามารถเข้าสู่ทะเลจิตวิญญาณชั้นที่2ของท่านได้อย่างง่ายดายก็เป็นเพราะระดับวิถีวิญญาณของนางสูงกว่าท่านมากเกินไป เฉินเซี่ยงถึงกับนิ่งงันไปครู่หลักฐานพลังวิถีวิญญาณในระดับ40ของเขาก็ถือว่าสูงมากแล้วแต่ปรากฏว่าอี้เทียนชูอยู่ในระดับที่120เสียอย่างนั้น หลังจากได้รู้ดังนั้นเขาก็ไม่แปลกใจว่าเหตุใดทะเลจิตวิญญาณชั้นที่2ของเขาจึงถูกบุกรุกได้โดยง่าย พี่ใหญ่หลักฐานพลังวิถีวิญญาณระดับที่120ไม่ถือว่าสูงเกินไปสำหรับท่านข้าคิดว่าท่านสามารถบรรลุระดับนี้ได้ไม่ยากเย็น เสี่ยวจิงกล่าวนอกจากนี้ท่านยังมีความพิเศษกว่านางเนื่องจากนางมีหลักฐานพลังเพียง2วิธีแต่ท่านมีครบ6วิธีอีกทั้งยังอยู่ในระดับค่อนข้างสูง จริงด้วยอันที่จริงข้าใช้เวลาไม่นานก็บรรลุระดับที่40ได้ เฉินเซี่ยงยิ้มพยักหน้ายิ่งไปกว่านั้นแดนศักดิ์สิทธิ์เทียนมู่สมควรมีพลังงานที่กล้าแกร่งให้บ่มเพาะ ฉะนั้นข้าก็ควรบ่มเพาะพลังได้อย่างรวดเร็ว พี่ใหญ่ข้าคิดว่าท่านมีโอกาสพิชิตนางแล้ว เสี่ยวจิงกล่าวด้วยรอยยิ้มด้วยการที่ท่านช่วยชีวิตนางเอาไว้ข้าเชื่อว่าอย่างน้อยนางจะต้องรู้สึกซาบซึ้งและไม่คิดจะทำร้ายท่านในอนาคต ในระหว่างที่อี้เทียนฉู่พักผ่อนเฉินเซี่ยงก็ถือโอกาสตรวจสอบจิตวิญญาณของสองชายร่างใหญ่เขาตั้งใจว่าจะถ่ายโอนพลังชีวิตของพวกมันไปให้ยายทวดมด แม้ยามนี้ยายทวดมดจะไม่ได้เร่งให้เฉินเซี่ยงยืดอายุขัยของนางแต่นางก็กำลังตั้งตารอคอยมันอยู่ ท่านยายสาเหตุที่ทำให้อายุขัยของท่านลดลงคืออะไร เป็นเงื่อนไขที่เกี่ยวกับจิตวิญญาณหรือไม่ เฉินเซี่ยงกล่าวถามไปยังยายทวดมดในห้วงมิติกระจกเทพหกวิถี อายุขัยของข้าแปลกมากต้องบอกก่อนว่าจิตวิญญาณของข้าแข็งแกร่งมากแต่ถึงกระนั้นมันก็ไม่ช่วยอะไรเมื่ออายุขัยหมดลง ยายทวดมดกล่าวกายเนื้อของข้าก็แข็งแกร่งมากเช่นกันตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันกายเนื้อของข้ามีการผลัดเปลี่ยนมาหลายครั้งแล้วและมันมีการพัฒนาความแข็งแกร่งจากพลังวิญญาณ เฉินเซี่ยงรู้มานานแล้วว่าการบ่มเพาะจิตวิญญาณจนไปถึงระดับหนึ่งกายเนื้อที่จะไม่ใช่สิ่งที่อบอุ้มจิตวิญญาณอีกต่อไปแต่จะเป็นจิตวิญญาณที่หล่อเลี้ยงกายเนื้อ อย่างไรก็ตามปัจจุบันเขาได้รู้แล้วว่าผู้ที่มีจิตวิญญาณที่ทรงพลังจะสามารถใช้พลังวิญญาณบ่มเพาะกายเนื้อได้ยกตัวอย่างเช่นกรณีของยายทวดมดและอีเทียนฉู่ น้องชายเฉินการได้พบกับเจ้าเป็นเรื่องวิเศษอย่างยิ่งแม้ข้าจะใช้ชีวิตมายาวนานมากแต่ข้ายังไม่เบื่อหน่ายในการใช้ชีวิตยายทวดมดกล่าวเพียงคิดว่าตนเองจะต้องแตกดับข้าก็รู้สึกใจหายทุกทีไป ท่านยายโปรดรอสักครู่ข้ากำลังค้นคว้าดูว่าจะดึงเอาอายุขัยของพวกมันออกมาได้อย่างไรเฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มอันจริงที่ข้าศึกษาค้นคว้าเกี่ยวกับจิตวิญญาณมาไม่น้อยคิดว่าการสกัดอายุขัยของพวกมันจะไม่ใช่ปัญหาสำหรับข้า น้องชายเฉินเจ้าช่างน่าทึ่งจริงๆเจ้าเรียนรู้เกี่ยวกับอายุขัยและพลังชีวิตได้อย่างไร แง่มุมนี้สมควรเกี่ยวข้องกับการหยั่งถึงกฎพลังโดยตรงไม่ใช่หรือ ยายทวดมดกล่าวถามอย่างสงสัย ข้ามีการค้นพบโดยบังเอิญ เฉินเซี่ยงกล่าวยิ้มยิ้มจากนั้นเขาก็สูดหายใจเข้าลึกๆแล้วจึงเริ่มตรวจสอบจิตวิญญาณของสองชายร่างใหญ่ ปัจจุบันเฉินเซี่ยงทำการตรวจสอบจิตวิญญาณด้วยกระจกเทพ6วิธีเขาต้องการระบุถึงหลักฐานพลัง6วิธีของชายร่างใหญ่ทั้งสองคน ทั้งสองล้วนทำการบ่มเพาะหลักฐานพลังขึ้นในมิติวิญญาณ ดังนั้นต่อให้กายเนื้อจะถูกทำลายแต่หลักฐานพลังของพวกมันจะยังคงอยู่ในมิติวิญญาณ หลังจากน้องสาวเสี่ยวจิงค้นพบหลักฐานพลัง6วิธีของทั้งสองนางก็ต้องตกใจอีกครั้ง พี่ใหญ่หลักฐานพลังของพวกมันสูงมาก พวกมันบ่มเพาะวิถีวิญญาณและวิถีทักษะเป็นหลัก โดยวิถีทั้งสองอยู่ในระดับที่150เสี่ยวจิงกล่าวเสียงตื่นไม่อยากเชื่อว่าพวกมันจะมีหลักฐานพลังสูงขนาดนี้ ถึงอย่างไรพวกมันก็ฝึกฝนเพียง2วิถีแม้มีระดับสูงก็จริงแต่จะไม่ถือว่าแข็งแกร่งเกินไป เฉินเซี่ยงกล่าว เขามองไปยังอี้เทียนฉู่ที่กำลังพักผ่อนฟื้นฟูร่างกายซึ่งนางมีวิถีวิญญาณและวิถีทักษะในระดับที่120แต่เฉินเซี่ยงสังเกตได้ว่าหากต่อสู้กับชายร่างใหญ่ในรูปแบบตัวต่อตัว นางจะไม่พ่ายแพ้พวกมันอย่างแน่นอน สิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าอี้เทียนฉู่มีศักยภาพสูงกว่าชายร่างใหญ่ทั้งสองอย่างเห็นได้ชัด หลังจากระบุหลักฐานพลังวิถีของทั้งสองได้แล้วเฉินเซี่ยงก็ทำการสำรวจมิติวิญญาณของทั้งสองอย่างลึกซึ้ง สิ่งที่ทำให้เฉินเซี่ยงต้องประหลาดใจก็คือชายร่างใหญ่ทั้งสองล้วนบ่มเพาะทะเลจิตวิญญาณชั้นที่สอง อย่างไรก็ตามทะเลจิตวิญญาณชั้นที่สองของพวกมันล้วนมีขนาดเพียงห้องโถงซึ่งถือว่าคับแคบเป็นอย่างมาก ต้องทราบด้วยว่าทะเลจิตวิญญาณชั้นที่สองของเฉินเซี่ยงมีความกว้างใหญ่ไพศาลกล่าวได้ว่ามันเป็นมหาสมุทรอันไร้ที่สิ้นสุด ยามนี้เฉินเซี่ยงตระหนักได้ว่าทะเลจิตวิญญาณชั้นที่สองของตนมีขนาดใหญ่เป็นพิเศษจึงไม่น่าแปลกใจที่อี้เทียนฉู่จะรู้สึกสนใจในตัวเขา เฉินเซี่ยงส่งร่างวิญญาณเข้าสู่ส่วนลึกจิตวิญญาณชายร่างใหญ่ซึ่งทะเลจิตวิญญาณชั้นแรกของพวกมันมีความกว้างใหญ่จึงเป็นเรื่องยากในการค้นหาสถานที่กักเก็บพลังชีวิต พี่ใหญ่พลังชีวิตสมควรมีความเกี่ยวข้องกับวิถีดวงชะตาโดยตรง น้องสาวเสี่ยวจิงกล่าวแม้พวกมันไม่มีวิถีดวงชะตาปรากฏแต่จะต้องมีพื้นฐานวิถีดวงชะตาอยู่ในหลักฐานพลัง กล่าวคือสรรพสิ่งที่อยู่ภายใต้วัฏจักรทพิภพจะต้องมีพื้นฐานจากกฎพลัง6ประการอยู่ในจิตวิญญาณ ถ้าเช่นนั้นสิ่งที่ข้าต้องทำก็คือการค้นหาพื้นฐานวิถีดวงชะตาให้พบ เฉินเซี่ยงกล่าวเขานึกตรองอยู่ครู่ก็เปิดใช้งานทักษะจิตติ๊บและทำการตรวจหา เพียงไม่นานเขาก็สัมผัสถึงความผันผวนอันบางเบา ดูเหมือนพื้นฐานวิถีดวงชะตาของชายคนนี้จะกำลังหิวกระหาย เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มสิ่งนี้สมควรกระตุ้นได้ด้วยพลังแห่งวิถีดวงชะตา ว่าแล้วเขาก็จัดการปลดปล่อยพลังวิถีดวงชะตาของตนก่อนจะได้ค้นพบตำแหน่งพื้นฐานวิถีดวงชะตาในที่สุด พื้นฐานวิถีดวงชะตามีลักษณ์คล้ายกับแปลงดอกไม้ทรงกลมขนาดไม่ใหญ่นัก หากมันมีพื้นฐานวิถีดวงชะตาในลักษณะนี้มันก็ควรเริ่มการบ่มเพาะวิถีดวงชะตาได้ไม่ยาก เสี่ยวจิงกล่าวดูเหมือนว่าพวกมันแทบไม่รู้เกี่ยวกับหลักฐานพลัง6วิถีเลยด้วยซ้ำ พวกมันอาจเป็นสมาชิกระดับล่างของนิกายเจ้าเทียน ดังนั้นพวกมันจึงไม่ได้การสนับสนุนเท่าที่ควรเฉินเซี่ยงกล่าวในขณะที่กำลังค้นหาอายุขัยภายในพื้นฐานวิถีดวงชะตา ครั้นแล้วเขาก็ค้นพบก้อนกลุ่มพลังและคาดว่ามันจะเป็นอายุขัยของชายร่างใหญ่ เฉินเซี่ยงถ่ายถอนร่างวิญญาณออกมาพร้อมกับนำอายุขัยของชายร่างใหญ่ออกมาด้วย สิ่งที่น่าแปลกก็คือหลังจากอายุขัยของชายร่างใหญ่ออกมาด้านนอกมันก็เกิดการอ่อนแอลงอย่างน่าประหลาด เป็นไปได้ว่าอายุขัยที่ออกจากมิติจิตวิญญาณจะทำให้เกิดการอ่อนแอลงเฉินเซี่ยงตั้งสมมุติฐานยามนี้เขานำอายุขัยย้ายไปที่ห้วงมิตรกระจกเทพ6วิถีและทำการโอนถ่ายเข้าสู่จิตวิญญาณของยายทวดมด ท่านยายก้อนกลุ่มพลังนี้สมควรเป็นอายุขัยยามนี้ท่านจะต้องผ่อนคลายจิตวิญญาณเพื่อให้มันหลอมรวมกับอายุขัยเดิมของท่านเฉินเซี่ยงกล่าววิธีการนี้มีความเสี่ยง ฉะนั้นหากท่านพบความผิดปกติให้รีบบอกข้าทันที ยายทวดมดทำตามที่เฉินเซี่ยงบอกผ่านไปไม่นานนางก็ตะโกนขึ้นว่าสำเร็จแล้ว ปัจจุบันข้ามีอายุขัยเพิ่มขึ้นอีก1,000 ปีช่างวิเศษจริงๆยังเหลืออายุขัยของชายอีกคนข้าจะนำมันมาให้ท่านประเดี๋ยวนี้ เฉินเซี่ยงกล่าวด้วยรอยยิ้มเดิมที่เขาคิดว่าถ้าวิธีการนี้ไม่ได้ผลเขาก็จะกลับใช้วิธีการเดิมเพื่อเพิ่มอายุขัยให้ยายทวดมด เฉินเซี่ยงจัดการเก็บเกี่ยวอายุขัยของชายอีกคนด้วยความชำนาญผ่านไปไม่นานยายทวดมดก็ได้รับอายุขัยเพิ่มขึ้น ในภายภาคหน้าหากสถานการณ์เอื้ออำนวยเฉินเซี่ยงก็คิดจะทดลองนำอายุขัยมาสกัดกลั่นเป็นเม็ดยาและดูว่ามันจะให้ผลลัพธ์เช่นไร สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกหดหู่ก็คือการนำอายุขัยออกมาสร้างผลกระทบที่ทำให้จิตวิญญาณของชายร่างใหญ่ทั้งสองอ่อนแอลง ดังนั้นเฉินเซี่ยงจึงต้องร่วมมือกับน้องสาวเสี่ยวจิงเพื่อทำการกลืนกินจิตวิญญาณของชายร่างใหญ่ทั้งสองอย่างรีบเร่ง วิธีทักษะและวิธีวิญญาณของทั้งสองสูงมาก แต่หลังจากข้ากลืนกินเข้าไปมันไม่ทำให้หลักฐานพลังของข้ามีการพัฒนาขึ้นมากนัก เฉินเซี่ยงขมวดคิ้วยามนี้เขาพบว่าวิธีทักษะและวิธีวิญญาณของเขาแทบไม่มีความก้าวหน้าเลยด้วยซ้ำพี่ใหญ่เป็นไปได้ว่าหลักฐานพลัง6วิธีของท่านมีเงื่อนไขในการพัฒนายากกว่าปกติหรือไม่ก็เป็นเงื่อนไขในการบ่มเพาะพลังมีความเปลี่ยนแปลงไปจากเดิม โดยท่านจะไม่สามารถกลืนกินหลักฐานพลังของผู้อื่นได้เสี่ยวจิงตั้งสมมุติฐาน เฉินเซี่ยงหลับตาและทำการสื่อสัมผัสอย่างระมัดระวังช่างน่าแปลกหลังจากข้ากลืนกินพลังวิญญาณของชายทั้งสองมันก็หายไปอย่างรวดเร็ว เสี่ยวจิงครุ่นคิดและกล่าวว่าอาจเป็นเพราะพลังวิญญาณของพวกมันมีความพิเศษถึงอย่างไรพวกมันก็เป็นผู้เชี่ยวชาญจากทะเลเทพจักรวาล ฉะนั้นมันอาจมีเงื่อนไขที่แตกต่างซึ่งพวกเราไม่เคยรับรู้มาก่อน การเสริมสร้างหลักฐานพลัง6วิถีด้วยกลืนกินจิตวิญญาณจะใช้ไม่ได้ผลกับพวกมันงั้นสินะเฉินเซี่ยงกล่าวเขาลืมตาและหันมองไปยังอี้เทียนฉู่ หากต้องการวิธีเสริมสร้างหลักฐานพลังที่รวดเร็วเขาก็คิดว่าควรจะขอความช่วยเหลือจากอี้เทียนฉู่ ทันใดนั้นอี้เทียนฉู่ได้ลืมตาขึ้นนางชี้มือไปยังทิศทางหนึ่งและกล่าวว่านิกายอี้เทียนอยู่ทางนั้น ท่านรู้ได้อย่างไร เฉินเซี่ยงถาม นิกายอี้เทียนมีระฆังศักดิ์สิทธิ์สิ่งนี้สร้างขึ้นจากจิตวิญญาณและเมื่อระฆังส่งเสียงพวกเราสาวกนิกายอี้เทียนจะสามารถรับรู้ถึงพลังวิญญาณจากระฆังศักดิ์สิทธิ์ได้ อี้เทียนฉู่กล่าวในอดีตระฆังศักดิ์สิทธิ์ของนิกายอี้เทียนได้หายไปอย่างลึกลับแต่แท้ที่จริงแล้วมันถูกย้ายมาที่นี่
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ